ยินดีต้อนรับสู่เมืองแอนดรู ไกด์รูมียินดีให้บริการ พวกเราสนุกไปด้วยกันนะ
ว้าวรูมิมาทำงานด้านประชาสัมพันธ์แล้วเหรอเนี่ยพูดประโยชน์ต้อนรับได้ไหลลื่นดีจริงๆ
คนที่เก่งทุกด้านก็ต้องเหนื่อยหน่อยละไม่ได้พักง่ายๆหรอก ช่วยอะไรได้ ฉันก็ยินดีช่วยเต็มที่
นานแล้วนะที่เมืองแอนดรูไม่ได้คึกคักแบบนี้ แล้วงานรักษาความปลอดภัยมันก็กดดันมากด้วย
แน่นอน สัปดาห์ที่แล้ว ฉันได้รับเอกสารจากดรดี สงสัยว่ามีพวกโจรใช้ท่อระบายน้ำใต้ดินลอบเข้ามาในเมืองแอนดรู
ฉันก็ได้ยินเรื่องนี้มาเหมือนกันเลยจะมาคุยกับท่านวิกเตอร์สักหน่อย
รบกวนท่านวิกเตอร์อีกแล้ว ไม่ใช่เรื่องดีเลย งานฉลองใกล้เข้ามาแล้ว ห้ามทำอะไรพลาดเชียวล่ะ
มาแล้วเหรอพันตรีอ่านหนังสือพิมพ์วันนี้หรือยัง
อ่านแล้วครับ ท่านดูสนใจเจ้านี่นะหรือว่าเพราะมันเป็นทัพมอเดน
คุณรู้ได้ยังไงว่าโจรนั่นคือทัพของมอเดน
ไม่เอาหน้าท่านวิกเตอร์ซี้กันขนาดนี้ยังจะทดสอบผมอีกเหรอแม้ว่ามันจะแต่งชุดดำปกปิดใบหน้าแต่หมวกเขียวๆมันก็บ่งบอกทุกสิ่งแล้ว ของที่อยู่ในกระเป๋ามันก็คือหินผลึกรอยแยกผมคิดว่ามันควรจะเป็นทหารที่หนีทัพออกมาแน่ๆแล้วก็เอาหินผลึกพวกนี้มาเป็นค่าผ่านทาง ผมว่ามันคงอยู่ในเมืองแอนดรูอีกไม่นานหรอกหากคิดจะจับกุมก็ต้องจัดการอย่างรวดเร็วแต่ว่าท่านคงไม่ได้แค่จับทหารหนีทัพคนเดียวหรอกใช่ไหม
ปิดคุณไม่ได้จริงๆผมปูพรมค้นหาทั่วเขตเมืองคัมเต้แล้วแต่ก็ไม่พบฐานที่ซ่อนหินผลึกของทัพมอเดนเลย งานฉลองใกล้เข้ามาแล้วจุดบอดใดๆล้วนเป็นภัยคุกคามรูปนี้อาจจะเป็นเบาะแสให้เราก็ได้
ความหมายของท่านคือทางเข้าของฐานที่ซ่อนหินผลึกอาจจะเกี่ยวข้องกับท่อระบายน้ำใต้ดินเหรอ
เรามีเจ้าหน้าที่หน่วยข่าวกรองตัวตุนฮาชูที่มีประสบการณ์การทำงานใต้ดินมามากมายกำลังเปิดทางให้คุณอยู่ผมจะส่งพิกัดของเขาไปให้คุณ
Mission start!
ได้เวลาสาดกระสุน ได้เวลาสาดกระสุน ได้เวลาสาดกระสุน
Thank you.
ได้เวลาสาดกระสุน
Mission complete!
พันตรีมาโคเจ้าหน้าที่หน่วยข่าวกรองเฮ้อชิวรายงานตัว
นั่นชื่อใช่ไหมะทำไมหัวโนล่ะท่อระบายน้ำใต้ดินมันมืดเกินไปเลยบอกอะไรเข้าให้เหรอ
คือว่านี่ฉันไม่ได้หัวโนนะมันคือแสงไฟที่ฉันใช้นำทางต่างหาก
ตามนั้นก็แล้วกัน ว่าแต่ที่นี่อยู่ลึกเป็นพันเมตรนายหาเจอได้ยังไงอ่ะ
พูดแล้วก็หงุดหงิดทัพมอร์เดนนี่มันเจ้าเล่ห์จริงๆฉันค้นหาไปตามท่อระบายน้ำใต้ดินของห้องทดลองไปจนสุดทางฉันเจออะไรรู้มะ ทางออกมันถูกปิดฉันต้องใช้ความพยายามสุดๆกว่าจะพังแผ่นเหล็กนั่นออกไปได้
หัวโนเพราะเรื่องนี้เองสินะ ว่าแต่หินผลึกกล่องนี้ทำไมถึงฉูดฉาดแบบนี้ล่ะ
ชูชาติเหรอคุณภาพนี้ความแวววาวนี้ถ้ามันคือเพชรสีธรรมชาติจะต้องมีราคาสูงเสียดฟ้าแน่ น่าเสียดายที่หินผลึกรอยแยกดูดซับได้แค่แสงสีม่วงสินค้ากล่องนี้อาจจะเป็นของปลอม
ทำไมต้องเก็บของปลอมเอาไว้ในที่ลับขนาดนี้ไปกันเถอะพวกเราไปสำรวจข้างหน้ากันต่อดีกว่า
Mission start! Thank you.
ได้เวลาสาดกระสุน
Thank you.
ได้เวลาสาดกระสุน ได้เวลาสาดกระสุน
จงมอดไหมหลอมละลายซะเถอะ จงมอดไหมหลอมละลายซะเถอะ
ได้เวลาสาดกระสุน
Mission complete.
พันตรี นายควรเตรียมตัวสำหรับงานฉลองที่เมืองแอนดรูไม่ใช่เหรอ ลุงก็เหมือนกัน ไม่ค่อยได้ออกจากท่าเรือเลยสินะ เรียกใครลุง ก็เพราะพวกบ้าวิทยาศาสตร์ในโรงงานนั่นไง พวกเขาใส่อุปกรณ์หินผลึกชนิดใหม่ผ่านการจัดเรียงแมทริกซ์พลังงาน การส่งคำสั่งรบที่แตกต่างกันทำให้เกิดปัญหาไม่น้อยเลยในปฏิบัติการห้วง ฉันออกทะเลตรวจสอบแหล่งที่มาของหินผลึก แล้วก็เจอคลื่นใต้น้ำเลยโดนซัดมาที่นี่
ของปลอมงั้นเหรอ นั่นมันคนละเรื่องกันเลย
ใครจะไปคิดว่าทะเลทรายจะมีทางน้ำทอดยาวออกไปสู่ทะเลแบบนี้ล่ะ มิน่าล่ะ ทัพมอร์เดนถึงเคลื่อนย้ายหินผลึกแบบลับๆได้ ท่านครับ พวกเราพบบางอย่างเข้าให้แล้ว
แนวหน้าของปฏิบัติการห้วงมีความกดดันสูง พวกเราต้องนำหินผลึกแบบใหม่กลับมาให้เร็วที่สุดเพื่อตัดเสบียงศัตรู
วางใจได้เลยครับท่าน ผมจะพาฟีโอกับเอริไปด้วย พวกเราจะปฏิบัติการอย่างระมัดระวัง
เชื่อว่าสินค้าในฐานเป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้น เราต้องตรวจสอบเพิ่มเติมว่าตอนนี้หินผลึกถูกย้ายไปที่ไหนแล้ว
Mission start!
ได้เวลาสาดกระสุน
Thank you.
จงมอดไหมหลอมละลายซะเถอะ
ได้เวลาสาดกระสุน
โอเค ระเบิดพลัง
Thank you.
จงมอดไหมหลอมละลายซะเถอะ จงมอดไหมหลอมละลายซะเถอะ
Thank you.
จงมอดไหมหลอมละลายซะเถอะ
Mission complete.
เอริ มีอะไรคืบหน้าบ้างไหมอะ
ข้อมูลตัวหนังสือเยอะเกินไป ฉันอ่านจนปวดหัวไปหมดแล้ว
เพราะแบบนี้ละมั้งทัพมอเดนก็เลยไม่ได้เอาติดตัวไปด้วย มีรายละเอียดว่ายังไงบ้าง
รายการวัสดุเล็กน้อยและโทรเลขเข้ารหัส ส่วนใหญ่เป็นข้อมูลการทดลองที่ไม่สมบูรณ์
ข้อมูลการทดลองเหรอ ก็ใช่ ฐานทดลองหินผลึก โดยพื้นฐานแล้วก็คือห้องทดลอง ได้ยินว่าทีมนัทแครกเกอร์มีสมาชิกใหม่ชื่อด็อกเตอร์ดี เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านวิจัยพลังงาน
<laughs> เยี่ยม ฉันไม่ติดนะ ถ้าจะให้ฉันช่วยส่งเอกสารนี้ให้นายน่ะ
โอ้โห งั้นคงต้องรบกวนเธอแล้วล่ะ
สบายมาก ฉันชอบออกกำลัง สนุกกว่าการอ่านหนังสือตั้งเยอะ
Mission start!
ได้เวลาสาดกระสุน ได้เวลาสาดกระสุน
จงมอดไหม้หลอมละลายซะเถอะ
โอเค
Thank you.
ได้เวลาสาดกระสุน ได้เวลาสาดกระสุน
จงมอดไหมหลอมละลายซะเถอะ
Go home to mommy.
โอเค
You're mincemeat.
ได้เวลาสาดกระสุน
Come on, boy.
จงมอดไหมหลอมละลายซะเถอะ
You're mincemeat. See you in hell. Mission complete.
ข้อมูลเหล่านี้ฉันเข้าใจความหมายของแต่ละคำนะ แต่พอรวมกันแล้ว ฉันไม่เข้าใจว่ามันสื่อถึงอะไรอ่ะ พวกเราสามารถใช้แนวคิดการถอดรหัสเพื่อวิเคราะห์เนื้อหาที่หายไปได้ไหม
ได้แต่ไม่จำเป็นหรอกให้พวกนักวิชาการปวดหัวกับเรื่องนี้แทนเถอะ พวกเราจะต้องหาเบาะแสเกี่ยวกับการเคลื่อนย้ายหินผลึก
เคลื่อนย้ายหินผลึกเหรอ มาโคดูนี่สิ มันพอจะช่วยนายได้ไหม
ใบส่งสินค้าฟิโอเธอหามาเจอได้ยังไงอะ
หา ฉันไม่ได้ทำอะไรเลย ก็แค่พลิกดูกระดาษทีละแผ่นแล้วก็เจอมัน
เฮ้ยเธอนี่มันอัจฉริยะจริงๆให้ฉันดูหน่อยมันเขียนอะไรไว้บ้าง การขนส่งทางทะเลสู่ทางบกรถไฟสายเหนือ ฐานหิมะ
หมายความว่าทัพมอร์เดนเคลื่อนย้ายหินผลึกไปที่ฐานหิมะเหรอ
ฉันเคยไปที่นั่นการป้องกันแน่นหนามากพวกเราควรไปสกัดรถไฟก่อนที่มันจะไปถึงที่นั่นจะดีกว่า
รถไฟขนส่งของทัพมอร์เดนลึกลับมาก ไม่มีบันทึกที่เกี่ยวข้องในคลังข้อมูลหน่วยข่าวกรองเลย
ไม่มีปัญหาอะไรที่คลังข้อมูลสเปโร่สไม่มีแต่ในหัวฉันมี